5 สิ่งของเหล่านี้ที่มีส่วนช่วยในการขัดขวางพัฒนาการเด็กหากเราใช้ไม่เหมาะสมค่ะ สิ่งของแรกเลยนะคะ ก็คือถุงมือค่ะ ถุงมือเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นนะคะในช่วงแรกเกิดของทารก ควรใส่ในช่วงประมาณสัก 1-2 สัปดาห์ช่วงแรกเกิด ใส่เพื่อป้องกันความหนาวเย็นในอากาศที่เย็นๆ แต่ไม่ควรใส่ถุงมือให้ลูกนะคะในอายุประมาณ 3-4 สัปดาห์ขึ้นไปหลังคลอด หรือว่าบางคนใส่เพื่อป้องกันไม่ให้ลูกเอามือเข้าปาก หรือบางคนไม่ได้ตัดเล็บให้ลูกใส่เพื่อไม่ให้เล็บข่วนหน้า ซึ่งการใส่ถุงมือแบบนี้เป็นการใส่ที่ไม่ถูกต้อง เพราะจะไปขัดขวางนะคะกล้ามเนื้อมัดเล็กของลูกกล้ามเนื้อมือของลูกในการหยิบหรือว่าจับ เพราะฉะนั้นการใส่ถุงมือต้องใส่ให้ถูกต้อง ก็คือใส่เพื่อที่จะป้องกันความหนาวความเย็นของสภาพอากาศใส่เวลานอนหลับหรือในห้องแอร์เย็นๆ แต่ถ้าจะใส่เพื่อป้องกันลูกดูดนิ้วอมมือหรือไม่ได้ตัดเล็บอันนี้ไม่ควรแนะนำอย่างยิ่งนะคะ สิ่งของที่2ที่มีส่วนในการขัดขวางพัฒนาการลูกก็คือ การใช้เป้อุ้มลูกบ่อยจนเกินไป หรือการอุ้มลูกบ่อยจนเกินไปนะคะเมื่อลูกอยู่ในพัฒนาการในช่วงของการนั่งการคลานการเกาะยืนหรือการเดินแล้วคุณพ่อคุณแม่บางคนเนี่ยค่ะจะอุ้มเด็กอุ้มบ่อยมากๆเลยนะคะไม่ควรอย่างยิ่ง เพราะควรจะปล่อยให้เขามีการนั่งการคลานการยืนจะช่วยเสริมสร้างนะคะพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กแล้วก็สู่กล้ามเนื้อมัดใหญ่ เพราะฉะนั้นการอุ้มที่บ่อยจนเกินไปเนี่ยอาจจะเป็นการขัดขวางพัฒนาการของลูกในแต่ละขั้นตอนด้วย ควรอุ้มให้เหมาะสมนะคะ ข้อที่3นะคะก็คือรถหัดเดินค่ะบางคนคิดว่าการใช้รถหัดเดินจะช่วยให้ลูกของเรากล้ามเนื้อขาแข็งแรงทำให้ลูกของเราเดินเร็วขึ้น ซึ่งไม่ถูกต้องนะคะ เพราะว่าการใช้รถหัดเดินที่เป็นกลมๆนะคะ แล้วก็มีล้อหมุนๆอาจจะช่วย ขัดขวางเรื่องของการทรงตัวของลูกการเดินที่ไม่ถูกต้อง เพราะปกติเวลาการเดินที่ถูกต้องนะคะ ลูกของเราต้องเดินเต็มฝ่าเท้านะคะย่างทีละก้าวแต่การใช้รถหัดเดินที่เป็นทรงกลม มีล้อนะคะอยู่ข้างล่าง 3-4 ล้อเนี่ยจะ ใช้แค่ปลายเท้าของลูกนะคะสไลด์นะคะตวัดตวัด รถก็เคลื่อนที่ไปแล้วนะคะไม่ได้มีส่วนช่วยให้กล้ามเนื้อขาลูกแข็งแรงขึ้นไม่ได้ช่วยให้การเดินที่ถูกต้อง เผลอๆการใช้รถหัดเดินที่เป็นกลมๆล้อสไลด์เนี่ยนะยังเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายด้วย นอกจากการเดินที่ไม่ถูกต้องการเดินที่ไม่เหมาะสมนะคะยังเสี่ยงต่อการสไลด์ลงถนนที่เราจะเห็นข่าวได้บ่อยๆนั่นเองค่ะ ข้อที่4นะคะสิ่งที่ขัดขวางการของลูกอย่างชัดเจนมากเลยก็คือเรื่องของโทรศัพท์มือถือหรือหน้าจอต่างๆนะคะที่ให้ลูกเล่นอันนี้ขัดขวางแน่นอน โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนนะคะให้ลูกได้เล่นอายุน้อยกว่า3ปี ให้ลูกดูทีวีดูจอโทรศัพท์หรือว่าดูจอแท็บเล็ตอะไรต่างๆก็แล้วแต่ใช้แค่ปลายนิ้วนะคะตวัดสไลด์ดูนะบางคนชมเชยลูกเก่งจังอยากดูอะไรรู้หมดใช้ปลายนิ้วนิ้วชี้อย่างเดียวตวัดหรือว่าสไลด์ดูนะคะซึ่งเป็นการขัดขวางอย่างยิ่งเลยในการพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กหรือกล้ามเนื้อมัดใหญ่เขาไม่มีการออกกำลังกายออกไปเดินเล่นในที่กลางแจ้งมัวแต่นั่งดูโทรศัพท์ดูหน้าจอนะคะแล้วก็พัฒนาการด้านภาษาก็จะถดถอยส่งผลทำให้ลูกเราเนี่ยพูดช้าได้เพราะฉะนั้นพวกหน้าจอต่างๆโทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตหรือแม้กระทั่งทีวีเนี่ยถ้าจะให้ลูกดูก็ควรจะอายุ3ปีขึ้นไปแล้วก็จำกัดเวลาในการดูแต่น้อยๆค่ะแล้วก็สิ่งที่5นะที่จะขัดขวางนะคะพัฒนาการของลูกได้ก็คือ ห่วงยางเป็นวงกลมนะคะที่มีรูตรงกลางสำหรับการว่ายน้ำ ซึ่งบางคนคิดว่าปลอดภัยนะคะการใช้ห่วงยางที่มีรูตรงกลางสำหรับการว่ายน้ำเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายก็คือถ้าเด็กตัวเล็กจนเกินไปเนี่ยโอกาสที่ลูกเราจะลอดลงรูระหว่าง ห่วงยางตรงกลางเป็นลักษณะเหมือนโดนัทเนี่ยได้ง่ายมากๆเลยนะคะหรือว่าถ้ามีตรง ขานะคะสอดขาทั้งสองข้างโอกาสที่ห่วงยางจะพลิกคว่ำก็มีได้สูงโอกาสที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายถ้าเราจะฝึกให้ลูกว่ายน้ำนะคะการว่ายน้ำที่ถูกต้องคือให้ใส่ ลักษณะเหมือนเสื้อชูชีพนะคะลูกมีการแกว่ง มือแกว่งแขนนะคะแล้วก็การ แกว่งขาที่ถูกต้องเป็นการฝึกลูกว่ายน้ำนะคะโดยใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ได้ถูกต้องกันเลยทีเดียวถ้าใช้แค่ห่วงยางเนี่ยเป็นการฝึกการว่ายน้ำที่ไม่ถูกต้องอย่างยิ่งเลยเพราะฉะนั้นถ้าอยากให้ลูกว่ายน้ำที่ถูก เล่นน้ำที่ดีนะคะพัฒนาการกล้ามเนื้อด้วยก็ควรใส่เสื้อชูชีพที่เป็นห่วงยางแบบเสื้อชูชีพจะดีกว่าสรุปนะคะ5สิ่งของที่ขัดขวางพัฒนาการของลูกข้อแรกเลยคือถุงมือนะใส่เมื่อลูกอายุ เกิน1เดือนขึ้นไปไม่ควรอย่างยิ่งนะดีที่สุดใส่ประมาณสัก 1-2 สัปดาห์ช่วงแรกเกิดก็เพียงพอแล้วข้อที่2นะคะก็คือเป้อุ้มเด็กหรือการอุ้มลูกบ่อยจนเกินไปนะคะไม่ให้ลูกได้นั่งได้คลานได้ยืน นะไม่ได้เดินนะข้อ3ก็คือรถหัดเดินที่เป็นกลมๆมีล้อสไลด์นะคะตรงข้างล่างข้อที่4ก็คือหน้าจอต่างๆเช่นโทรศัพท์แท็บเล็ตหรือว่าหน้าจอทีวีและอันที่5ก็คือห่วงยางที่เป็นวงกลมนะคะมีรูตรงกลางสำหรับการว่ายน้ำนั่นเองค่ะ